เดี๋ยวจะเพิ่งถอด
โดนตรงไหนนะ
โดนหมัดไง
ต้องตรงก่อนครับครับต้องตรงก่อน ใช่ โอเคเดี๋ยวน้อง เจ็บตรงไหนครับ โดนตรงไหน กรามเหรอกรามข้างไหน อ๋อข้างซ้าย ข้างขวา ข้างขวาครบยัง ข้างขวาครบยัง คุยแล้ว
ตอนรู้สึกตัวแล้วนะครับ ก็ยังนะฮะ
เอาฟันยาวออกตรงนั้น
ปัญญาออกยัง
ออกแล้วเนาะ
พอแล้วครับ ตัวยาธรรมชาตินะ เข้า แขนขึ้นเลย
เอ๊ะคอปวดอะไรไหม คอปวดอะไรไหม ถอดกระจับ
เดี๋ยวเสร็จแล้วบอดออกมาข้างนอก โอเค
ได้แล้วหรอกคืนนั้น
ตัวแล้วตัวแล้ว
เจ็บตรงไหนอีก ปวดหลังปวดอะไรไหม
พอยังช่วยยัง
โอเคเดี๋ยวเอาบอร์ดออกบอร์ดออก ตะแคงไปด้านโน้น ตะแคงไปด้านโน้นตะแคงไปก่อน บางทีเราก็พับแคบเพื่อ จะพอโอเค
ยังไงรู้สึกตัวหรือเปล่า
รู้แล้วฮะอาจารย์ปืนอ่ะ
มีแล้วนะ
เจ็บกรามบอกว่าเจ็บกราม
ไม่เป็นไรเจ็บกรามของธรรมดาโดนต่อยเข้าเจ็บกราม เดี๋ยว เป็นไง ให้เราเอากระจกไปจับเอาตัวออกที่ไหนหมดแล้ว
ดีไม่เข้ามาเลย
เอาไปฉายไปหน่อย
นี่เอาไปฉายให้อาจารย์หน่อยอยู่บนบนโต๊ะอ่ะบนโต๊ะตู้ไม่ไม่บนโต๊ะตรวจอาจารย์ที่อาจารย์นั่งอยู่เมื่อกี้
ยกแขน ได้อยู่นะ เออ ไม่เป็นไร
เมื่อกี้เตรียมไว้อันหนึ่งหายไปไหนไฟฉาย
เดี๋ยวลูกน้อง เอานวมเอาไปจับเอาอะไรออกมาครับ
เดี๋ยวเรา
เจ็บตรงไหนซ้ายเหรอ โดนตรงไหน อ้าปาก แค่นี้ได้ไหม
ใช่
กัดฟันได้ไหม โอเคไม่เป็นไรดีแล้วล่ะยังไงรู้สึกตัวนะ เดี๋ยวถอดกระจับถอดอะไรซะหน่อยนะแค่นั้นแหละ นอนพักไม่ได้
โอเคเดี๋ยวให้นอนพักห้านาทีอ่ะดูของเนียก่อนโอเคเดี๋ยวที่เลี้ยงถอดกระจับกับสนับไอ้นี่ก่อนนะถอดให้ก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรครับโอ้ยมากครับ
ถอดกระจับประคบเย็นดมแอมโมเนียนะครับ
เราไปเอาน้ำเด็กหน่อย เมื่อกี้เมื่อกี้อะไร
เอสิบหกเป็นไงฟื้นแล้วนะ ไม่ไม่รู้สึกอะไรแล้วนะ นะพักแป๊บเดียว นะครับแล้วช่วงจังหวะเป็นยังไงไปโดน ไม่รู้ไม่รู้เนื้อรู้ตัว นะโอเค แล้วถ้า มีมีจังหวะอยากแก้มือไหมเนี่ยถามนิดนึง อยากนะมันพลาดนะยกแรกเอง แต่ตอนแรกโดนนับก่อนใช่ไหม แล้วก็ฟื้นแล้วมันมึนมึนมึนเลยก็เลยไม่ฟื้นเหมือนกับว่าติดต่อเนื่อง ไปเลย โอเคอ่ะไม่เป็นไรน้อง สู้ๆครับ